สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการมอบผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ ติดตาม 3 ประเด็นใหญ่ เปิดสอนแบบออนไซต์ โครงการโรงเรียนคุณภาพของชุมชน โรงเรียนดี 4 มุมเมือง เด็กตกหล่น พร้อมรายงานผลทุกสัปดาห์ค่ะ นางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวว่า เมื่อวันที่ 7 ธันวาคมที่ผ่านมาได้ประชุมกับดร.สุพัฒน์จำปาทอง ปลัดกระทรวงศึกษาธิการและผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการทุกคน โดยได้มอบนโยบายและแนวทางการตรวจราชการในปีงบประมาณ 2565 ประเด็นในการตรวจติดตามขอให้เน้นตรวจติดตามในประเด็นสำคัญในช่วงนั้นๆเช่นขณะนี้มีเรื่องสำคัญที่ต้องตรวจติดตาม คือ 1. การเปิดภาคเรียนที่ 2 ประจำปีการศึกษา 2565 แบบในชั้นเรียนปกติหรือออนไซต์ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ว่าโรงเรียนในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการสามารถเปิดสอนแบบออนไซต์ได้หรือไม่ จำนวนเท่าไหร่ เปิดสอนแล้วได้ดำเนินการตามมาตรการของกระทรวงศึกษาธิการหรือไม่ มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นบ้าง และในกรณีที่เปิดสอนไม่ได้เพราะอะไร 2. โครงการโรงเรียนคุณภาพของชุมชนและโรงเรียนดี 4 มุมเมือง มีการดำเนินการเป็นไปตามวัตถุประสงค์หรือไม่ และ 3. เรื่องการติดตามเด็กตกหล่น นักเรียนออกกลางคัน ตั้งแต่ระดับอนุบาลถึงมัธยมศึกษาตอนปลาย และประกาศนียบัตรวิชาชีพเพื่อนำกลับเข้าสู่ระบบการศึกษา ทั้งนี้ประเด็นการตรวจราชการสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามสถานการณ์ค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวเพิ่มเติมว่าสำหรับแนวทางการตรวจราชการให้ใช้วิธีผสมผสานสื่อทางไกลกับการตรวจในพื้นที่นำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ให้เกิดประโยชน์กรณีไปตรวจราชการในพื้นที่ขอให้ดำเนินการอย่างเรียบง่ายไม่เป็นภาระต่อครูผู้บริหารสถานศึกษาและผู้บริหารการศึกษาในพื้นที่เน้นตรวจราชการให้ได้ข้อมูลเชิงคุณภาพมากกว่าเชิงปริมาณและมีข้อเสนอแนะเชิงนโยบายเพื่อการพัฒนานำเสนอด้วย ซึ่งเนื้อหาที่ใช้ในการรายงานต้องสั้นกระชับให้นำเสนอโดยใช้อินโฟกราฟิกซึ่งเป็นการแสดงผลของข้อมูลหรือโดยภาพที่อ่านและเข้าใจง่ายเพียง 1-2 แผ่นค่ะไม่ใช้เอกสารจำนวนมากและให้รายงานทุกสัปดาห์โดยเริ่มตั้งแต่สัปดาห์หน้าเป็นต้นไปค่ะ